เซียนแปะโรงสีฆราวาสชาวจีน ผู้เรืองเวท โดยส่วนใหญ่นิยมมาขอพรเรื่องการเงินการงาน การทำธุรกิจ การค้าให้เจริญรุ่งเรือง เป็นผู้วิเศษ ชาวจีน ที่มีคนนับถือเยอะที่สุด ท่านหนึ่งมีความเชื่อกันว่าสามารถขอพรแปะโรงสีได้ โดยไม่ต้องบน ประวัติเซียนแปะโรงสี เซียนแปะโรงสีหรืออาจารย์โง้วกิมโคย เดิมที ชื่อกิมเคยแซ่โง้ว เป็นชาวจีนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย ตั้งแต่อายุสิบขวบเมื่อประมาณอายุ ยี่สิบสอง ปีได้สมรสกับนางนวลศรีอิ่มเข่ง มีบุตรด้วยกันสิบคน อาแปะประกอบอาชีพค้าขายข้าวเปลือก และได้ตั้งโรงสีชื่อว่า โรงสีไฟทองสิริ ที่ปากคลองเชียงรากเยื้องกับวัดศาลเจ้า และได้โอนสัญชาติจากจีนเป็นไทยรวมทั้งเปลี่ยนชื่อเป็นนายนาทีทองสิริ กิจการโรงสีของอาแปะมั่นคงมากขึ้นทำให้เป็นที่รู้จักกันในนามว่าแปะกิมเคย ท่านมีความสำคัญมากต่อการดำเนินงานของวัดศาลเจ้าบูรณะซ่อมแซม และจัดการพิธีกรรมต่างๆในงานสำคัญของศาลเจ้าตั้งแต่ยังเป็นเพียงอาคารไม้เก่าๆในหลายครั้งท่านได้แสดงปาฏิหาริย์ในพิธีกรรมต่างๆ จนเป็นที่เชื่อกันว่าท่านเป็นบุคคลที่มีองค์ของเจ้าพ่อวัดศาลเจ้าประทับในตนนอกจากนี้ท่านเป็นผู้มีเมตตาชอบช่วยเหลือและให้คำปรึกษาด้านความเชื่อจีน จึงทำให้มีผู้ศรัทธาทั่วไป ท่านเสียชีวิตลงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ด้วยวัย แปดสิบห้า ปีที่โรงพยาบาลพญาไท ปัจจุบันศาลเจ้าของท่าน ตั้งอยู่ศาลานาทีทองสิริ ภายในวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานี หลังท่านเสียชีวิตลงได้รับการยกขึ้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และได้รับการเคารพนับถือในหมู่ชาวไทยเชื้อสายจีนในกรุงเทพมหานคร และปทุมธานีท่านเป็นที่รู้จักจากความศักดิ์สิทธิ์ในทางปลดหนี้การค้าและกันภัยและจากยันฟ้าประทานพร ซึ่งเป็นยันประจำตัวของท่าน ซึ่งได้รับการเคารพบูชาในหมู่นักธุรกิจที่มีเชื้อสายจีน คาถาบูชา เซียน แปรรงสี เทียน กัว สื่อ ฮก โง ลี่ ขอให้ฟ้าประทานพรให้แก่ บอกชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิดที่อยู่ของตัวเอง โชคลาภความมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว หรือจะขอเรื่องการงานการเงิน หรืออื่นๆ